นี่เลยนะเพื่อนนะถอดมันออกมานะครับนะถอดออกมาเลยนี่โอ้โหสายมันก็เป็นสายเก่าแล้วนะครับนะผมจะเปลี่ยนใหม่นะครับนี่สายพวกนี้โอ้ยอะไรเนี่ย เนี่ยครับโอ้โหสายหมดสภาพแล้วด้วยนะครับสายพวกนี้ทิ้งเลยนะหาสายมาต่อใหม่นะครับ โอ้โหนะครับทรานซิสเตอร์ก็พังหมดแล้วนะครับเนี่ยเอามาโอ้ยยอดจริงๆเลย อะไรเนี่ยฮะ นี่เอาออกนะครับเอาออกนี่ สุดยอดนี่ก็เห็น R เห็นอะไรเห็นไหมครับฮ่ารื้อนี่ก็คือการรื้อที่ดีนะครับนะเพื่อนยอดแห่งนวัตกรรมนะครับ นี่มาดูสภาพมัน นี่นะครับนะโอ้มันก็คงจะร้อนมากเลยนะครับนี่ก็จะแบ่งออกเป็น2ฝ่ายเลยนะ2ฝั่งนะท่านเพื่อนต้องการที่จะตัดแบ่งครึ่งก็แบ่งได้นะครับแบบนี้ <laughs> นี่ไงสุดยอด ขากหลายเปลี่ยน R ออกดูทรานซิสเตอร์พวกนี้นะครับ เปลี่ยน R ตัวที่มันดำๆนี่ออกดูทรานซิสเตอร์ซุมนี้ด้วยนะครับ <laughs> ทรานซิสเตอร์ใดเนี่ย IC ไม่ค่อยพังหรอกนะครับโอ้นั่นแหละประมาณนั่นแหละ นี่ ทรานซิสเตอร์ MJ 2955 กับ 3055 หน้าตามันจะเป็นแบบนี้ นี่เปลี่ยนใหม่นะครับผมจะเปลี่ยนเป็นทรานซิสเตอร์ตัวสีดำ 2N 3055 ตัวนี้ เฮ้ นี่ 2N 3055 เป็นชนิด NPN MJ 2955 เป็นชนิด PNP เพื่อนๆไปดูใน Data Sheet เลย มันสร้างจากอะไรยังไงค่าความต้านทานยังไงแบบไหนค่าความจุภายในเท่าไหร่ไปดูใน Data Sheet มันจะได้รายละเอียดที่สุดจัด แต่ผมไม่ใช้เบอร์นี้เอาทิ้งละ ซื้อทรานซิสเตอร์ออกก็มาเจอกรณีศึกษาที่จะเล่าให้เพื่อนฟังนะครับแผ่นนี้ก็คือแผ่นไมก้าแผ่นไมก้าไม่มีคุณสมบัติว่ามันจะทนความร้อนสูงมากเลย นี่ ไมก้าเนาะ ทีนี้ ในกรณีศึกษานี่ก็คือว่านะครับ โอ้โห เอาตัวนี้นะครับเขาตัดขวดมาใส่นะครับนะขวดพลาสติกนะครับมาใส่นะครับนะ แทนแผ่นรองไมก้าไม่ถูกต้องนะครับเพื่อนพอใช้ไปแล้วมันจะละลายเปื่อยนะครับเราเอาออกมาไม่ได้ด้วยเห็นไหมมันจะแน่นมากนะครับตัวนี้ มันละลายไงครับด้านล่างเห็นไหมเพื่อนเห็นไหมโอ้โห มันเปื่อยมันไม่ถูกต้องโมแมนเนาะนี่จังที นี่ครับเดี๋ยวผมเอาออกมาก่อนนะเพื่อนนะเพื่อนจะได้เห็นนะครับจะได้เห็น ว่าตัดขวดพลาสติกตัดยางใส่เนี่ยมันไม่ได้ผลนะครับเพราะว่าทรานซิสเตอร์พวกนี้มันจะร้อนนะครับร้อนแล้วมันก็จะละลายเปื่อยนะครับเพื่อนๆนี่เห็นไหมเห็นไหมโอ้ยตัดใส่ยางดีแล้วเว้ยเฮ้ย <laughs> สุดยอดแต่ว่า ไม่ใช่นะครับแบบนี้แผ่นรองมีแผ่นเขาขายกันอยู่ไม่เกิน5 บาทหรอกแผ่นหนึ่งเพื่อนก็ซื้อมาใส่หน่อย เนี่ยเห็นไหมนี่มันไม่ใช่นะครับนะแบบนี้ โอ้ยตัดขวดพลาสติกมาใส่ไว้ไอ้ยามมันห้อนมันก็เปื่อยเลยเว้ยนี่เห็นไหมโอ้โหเห็นไหมอ๋อ แต่มันก็ทนทานเหมือนกันนะกว่ามันจะละลายโอ้โหโอ้ ไปกันนะ ช่วงนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูการรองทรานซิสเตอร์นะ ตัวนี้มันเป็นเบอร์ D1047 จะเอามาแทนเบอร์ 3055 นะครับเพื่อนๆนี่ก็คือ sink ระบายความร้อนมันนะนี่นะนี่เพื่อนจะสังเกตนะ เราจะใช้รูน็อตรูนี้ รูไหนก็ว่ากันไปนะเพื่อนนะแล้วแต่เพื่อนเลยนะครับ ได้หมดละ ทีนี้แผ่นเนี่ยครับนะ แผ่นไมก้าเนี่ยครับทนร้อนทนไฟสุดยอด เพื่อนก็ถ้าจะทาซิลิโคนก็ทานะ ทาให้เรียบร้อยละแล้วเพื่อนก็จะวางลงในลักษณะนี้นะเพื่อนนะนี่วางลงลักษณะนี้ เห็นไหม เนี่ยเพื่อนสังเกตนะ การทาซิลิโคนนี้ก็คือว่า ซิลิโคนมันช่วยระบายความร้อนจริงหรือ กรณีซิลิโคนมันช่วยระบายความร้อนก็คือไอ้เจ้าหลังทรานซิสเตอร์อะไรพวกนี้มันไม่เรียบมากนักเนี่ยเห็นไหมครับมันไม่ค่อยเรียบ sink มันก็ไม่ค่อยเรียบมันไม่ได้ขัดมัน นะครับพอมันไม่เรียบแล้วในการสัมผัสกับ sink ระบายความร้อนเนี่ยมันก็เป็นไปได้ไม่ 100% อย่างแน่นอน แล้วทีนี้ก็เอาซิลิโคนมาทาเพื่อที่จะให้มันอุดรอยที่มันไม่เรียบเนี่ย ลงไปต้องการเพียงเล็กน้อยแค่นั้นแหละนะครับ มันก็จะช่วยให้แจบขึ้นมาต่อไป การระบายความร้อนจะได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนั่นก็คือการทำงานของไอ้เจ้าซิลิโคน แล้วทีนี้ก็มีแค่ทรานซิสเตอร์ตัวนี้วางลงไปแล้วเพื่อนก็ จับน็อตแค่นั้นเองนะครับแผ่นรองอะไรอย่างอื่นไม่ได้ใช้แล้วนะครับมันใช้อยู่แค่นี้ เพราะว่าในส่วนนี้นะครับ มันเป็นดำๆเนี่ยเห็นไหมเพื่อนเห็นนะเดี๋ยว นะครับดำๆเนี่ย ดำๆเนี่ย นี่มันจะอยู่ตรงนี้ นะครับ นี่แผ่นใสๆนี่อยู่นี่เห็นไหมครับ มันก็จะไม่มีอะไรที่มันจะ ต้องไปรองอีกเหมือนไอตัวทรานซิสเตอร์305นะถ้า305ตัวมันเขาจะเป็นเหล็กอย่างนี้นะครับ เป็นเหล็กอย่างนี้ มันจำเป็นต้องมีไอ้ยางเนี่ยบูทมาเนี่ยเนี่ยอยู่ตรงนี้เพื่อป้องกันไม่ให้หัวน็อตมันมาลงกับ เหล็กเนี่ยนะครับ แต่ในส่วนของไอ้เจ้า D1047 นี้ไม่ต้องเลยก็แค่ นี่แหละนะครับมีแค่นี้ ทาซิลิโคนก่อนจะได้ไม่ขยับแบบนี้นะก็ใส่เข้าไป แล้วทีนี้ก็นี่เลยนะครับทรานซิสเตอร์ตัวนี้ก็ ใช้น็อต ร้อยลงไปแล้วเพื่อนก็ เอาให้แน่นเลยนะครับก็จบนะครับมันมีแค่นี้นะรองทรานซิสเตอร์เนี้ย แล้วทีนี้ก็มาดูขาทรานซิสเตอร์นะครับ ขาทรานซิสเตอร์แบบนี้นะครับมันจะเป็น ขา B C แล้วก็ขา E นะครับ อย่างนี้เนาะ แต่ว่าในส่วนของบอร์ดนะครับในส่วนของบอร์ดที่เพื่อนจะต้องโยงสายไปนะเพื่อนนะ โยงสายไปที่บอร์ดนะ ไม่ใช่ว่าจะโยงมาตรงๆแบบนี้นะเพื่อนไม่ใช่นะครับไม่ใช่เพื่อนดูด้วยนะครับไม่ใช่นะ เพื่อนดูด้วยนะครับ E B C นะครับเพื่อนก็โยงไป ตามตำแหน่งให้มันเข้ากับที่ขาเนี่ยนะมันจะเป็นการโยงสายไปนะครับเพื่อนๆดูด้วยเพื่อนบางคนลืมดูขา บางคนไม่ได้ลืมนะแต่ไม่รู้ ไม่เข้าใจ คิดว่ามันต่อเข้ามาได้อย่างนี้เลยนะครับไม่ใช่นะครับ อย่างเช่นตัวนี้ขา E นะครับก็มานี่เลยนะครับ มาขาด้านนี้ E นะครับขา C เนี่ยขา C ขา B ขา B ตรงนี้ ก็มานี่นะ แล้วก็ขา C ก็มาตรงกลางเนี่ยนะครับเพื่อนๆก็ดูด้วยนะครับ เนื้อหาผมรู้สึกว่ามันจะ เหมือนพาทำประกอบแอม สำหรับผู้เริ่มต้นเลยนะเนี่ย โอเคนะครับนะเอาเป็นช่างมือใหม่เนาะกลับไปช่างมือใหม่ดีกว่า เครื่องนี้นะครับ ก็ต้องแกะออกมาดูในส่วนนี้ด้วย ส่วนนี้เห็น C มันลงไปแล้วมันไม่ค่อยแน่นยังไงก็ไม่รู้ล่ะ ผมก็เลยแกะออกมาดูโอ้ยเห็นรอยไหม้ด้วยนะครับ นี่ต้องช็อตแรงแน่ๆเลยผมว่านะ สุดยอดจริงๆนะครับ นี่เพื่อนๆก็เริ่มเดินสายเลยนะครับนะทีนี้ก็เดินสายนะ ตามที่ผมกล่าวเลยนะ E B C เดินมา 3055 เข้า 1047 2955 นี่ก็เอามาเข้า B817 เลยนะครับนะ เดินสายมันก็จะเริ่มเยอะขึ้นนะครับทีนี้ <laughs> สุดยอดจริงเลยทีนี้หลังจากที่ประกอบต่อสายเข้าไปแล้วเรียบร้อยถ้าเครื่องมันดังมันก็จะดังแบบนี้นะถ้าเราเอามือจิ้มตรงอินพุตนะครับ นี่ แน่ไหม ถ้าอย่างนี้ก็ถือว่าไปต่อได้ทีนี้ก็ต่อสัญญาณเข้าแล้วก็มาลองพวกวอลลุ่มอะไรพวกนี้ละ ถ้ามันดังได้ก็แจ๋วแล้วทีนี้แต่ถ้ามันไม่ได้เนี่ยก็คงจะต้องไปเปลี่ยน volume แน่ๆนะเพื่อนนะก็เป็นอย่างนั้นนะครับนี่คือ volume นะครับ volume นี่เห็นไหม volume โอ้ ต่อสายมาแบบนี้นะครับนะ นี่เหมือนกันเลยเหมือนกันเลย เหมือนกันเลย รูปร่างหน้าตาก็ นี่เห็นไหม สุดยอดแน่ๆแล้วนะ volume สุดยอดแห่ง volume ป๊าด แอมผลิตมาไม่รู้กี่ปีแล้ว volume แบบนี้ก็ยังมีขายมีจำหน่ายแล้วก็ยังใช้กันอยู่สุดยอดจริงๆนะครับเพื่อนนะ สุดยอดมากเลยนะครับนะอะไรหาง่ายครับ เหมือนเก่าเลย สุดยอด มันต้องสุดยอดแน่ๆ ดังแล้วนะครับ ได้การแล้วดังแล้วมีเสียงแล้ว VU ไม่ประทับใจเลยไฟมันดูไม่ทันนะ ดูไม่ทันเลยลายตาดูไม่ทันไม่สวยงามทำให้มันสวยกว่านี้ได้ไหม ได้เดี๋ยวต้องทำเอาซีกนี้ก่อนนะเอาซีกนี้ก่อนเดี๋ยวมาเปรียบเทียบกันระหว่างนี่กับนี่นะเดี๋ยวจะทำซีกนี้ก่อน โอ้ไม่สวยเลย ดูระหว่างแถบนี้กับแถบนี้แถบนี้ดูไม่ทันนะแต่ก่อนดูไม่ทันเดี๋ยวนี้จะแถบนี้จะดูทันนะฟังดู เนี่ย ก็เท่อีกแบบเนี้ยเอาด้านนี้เอาตัวนี้ช้าหน่อยนะตัวนี้เหมือนกันก็จะเอาตัวนี้ช้าหน่อย มันก็สวยไปอีกแบบดู อย่างนี้แหละเอามันช้าด้านเดียวเนี่ยสวยสุดยอด มาดู ในส่วนของ VU น่าจะสวยแล้วเพราะว่าด้านนี้จะช้านะช้าตัวนี้จะเร็วหน่อยตัวนี้จะช้าตัวนี้จะเร็วหน่อยอ้าวไป แหน โอเคนะครับสวยงามแล้วทีนี้ก็พอแล้วนะ ได้ทำการเปลี่ยนแปลงในส่วนของทรานซิสเตอร์เป็นทรานซิสเตอร์แบบนั้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เปลี่ยน volume ตัวนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อย พิจารณาความสวยของ VU แล้วมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ดำเนินการทำให้มันช้าลงสักนิดหนึ่งนะ โอเคนะช่างวิทย์ เลิงนกทาก็คงจะ จบเพียงแค่นี้แหละนะครับ ก็เอาไปลองทำดูนั่นเพื่อนนะ